ดูสิว่าเจอใคร
ฮันแน่
ดูสิว่าเจอใคร
ของไอไม่ติดไลฟ์ของไอไม่ติดอ่ะ
พี่น็อตพี่น็อตรำคาญมากพี่น็อตมาดูถ่ายรูป
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อีเวนต์แล้วชมพู่ออกอีเวนต์แล้วใน้การยืนรอพวกเรามา
ออกอีเวนต์แล ว เออ
อ่ะ
มาน้องถ่ายให้
อ่ะน้องได้
อยากให้ดูนะคะว่าตอนนี้ถือสองกล้องไลฟ์กับไลฟ์ เกลียดการไลฟ์สอง
ไม่ใช่แล้วของฉันคือแบบ ยัง connecting อยู่เลยหมายความว่าไง
ไม่พี่คริสคืออะไรตอนนี้คือพลอยถือสองเครื่องคืออะไรวะ
ตลกดี
ดูดินี่คืออะไร
อ๋อรู้แล้ว
ถืออันนึงแล้วก็ถืออีกอันนึงคืออะไรวะ
ไอต้องออกจากในส่วนของ Wi-Fi
คือก็พยายามไปดิ อ่ะ you gotta go save her พี่คริส อ่ะไปกันใหญ่อ่ะ พี่คริสมันถือไม่ได้แล้วแกฉันถือไม่ได้แล้วเว้ยฉันถือไม่ได้แล้วเว้ย
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ โธ่น่าสงสาร
หนึ่ง
อ่ะจุดนี้งงไปหมดแล้วอ่ะ โอ๊ย
ปะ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 
งงไปหมดแล้วอ่ะไปไป
ปะปะปะอ่ะ เราต้องช่วยหอใหญ่
มามาถือให้มา
การงาน
ส่วนทางทางนู้นคือเซ็งที่สุด
คือ
โอ้โกก็อ่ะค่ะค่ะค่ะเซ็ง
ออกอีเวนต์แล้วค่ะ
โอเค
เอาคุณชมพู่ด้วยน้องชมพู่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปไหนกันน่ะ
เหนื่อยนะไป เราควรไป โอ้ใช่ฉันก็ต้องถือของฉัน ในส่วนของเดี๋ยวนะคะขอขอเอากล้องไปด้านหน้าก่อนนะคะสักครู่นะคะ เอาไปไหนกันคะ
พี่หนูจะไปชาแนล
คุณชมพู่จะไปชาแนลดูสิ
หล่อนไม่ไปหรอ
ไปสิคะ
ไป
นี่แกหวัดดีพ่อแม่ฉันยัง
อุ้ยหวัดดีแล้ว
ทุกคนเบรกเร็วมากแม่เดี๋ยว
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
ถ่ายรวมกันหมดอ่ะ
อ่ะ
ป้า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 เหยียบไปนิดนึงตรงนี้คนเยอะ
we we are big family นะ
ป้าป้าป้ามันไม่เหยียบไปนิดนึงมันตรงนี้มันไอ้นี่
กระเป๋าคอหอวอเล่นใหญ่มาก
พี่คะถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ไลฟ์กันไปมาไลฟ์กันไปมาอย่างนี้
ถ่ายให้ไหมล่ะ
หนูไปญี่ปุ่นค่ะ
สงสารผู้ชายการยืนมาสงสารป้าฟังเรารีบเถอะ
พี่ อ๋อค่ะ
ขอขอถ่ายขอถ่าย
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะคะ คิวนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่โอเคปะคะ
พี่โอเคไหมพี่โอเคไหมขอโทษนะ
นี่ฉันกำลังถ่ายอะไรอยู่เนี่ยอ๋อนักท่องเที่ยวคนนี้ต้องการไปโดยเร็ว
โอเค
โอเค
เออ
แย่ป๊ามามีเดี๋ยวหนูตามไปเจอที่ไลฟ์นะ หนูไปกับเพื่อนแป๊บนึง
ไฟมันกี่โมงอ่ะ อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ อ่ะอันนี้เลยต้องถ่ายรูปให้เขาเลย
หนึ่งสองสาม เออพี่อันนี้มันแอปด้วยนี่ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ ผ่านแอปอุ้ยพี่ใช้ฟุ้งฟิงด้วยเหรอ
ลอยเลยค่ะ เขาใช้แอปฟิงหนึ่งสองสาม
ไม่น่าเชื่อว่าพี่คนนี้ใช้แอปฟุ้งฟิงด้วย
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอ่ะได้สิคะ
ไปค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่สนุกไหมคะ พี่ตามชมไปที่ชาแนลได้ไหมโอเคจ้ะ สองพี่น้องสองพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่ชมจารุวรรณสวัสดีค่ะ เช็คชื่อชมนิกทิติรัตน์ อนุธิดา โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ย ชนาภา อ่ะอ่ะอ่ะเป็นอะไรหอใหญ่เป็นอะไร ไปกี่วันนะไปกี่วัน
ไปกับสิบแปดค่ะกลับถึงกรุงเทพสิบเก้า
เฮ้ยไปนานอ่ะ
ไม่นอนเหรอ
ทำไมอ่ะอยู่ไปไหนอ่ะ การไลฟ์สามคนตลกดี
ตลกว่ะ
ตลกดีค่ะไลฟ์ทำไมว่าสามคน
คือของหญิงอะ
ของหญิง
ของหญิงอะคือกรณีที่ว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้จองไง ไม่ได้วางแผนอะไรเลยนึกออกมา
อ๋อ ถือว่าว่างก็เลย
ก็บอ กว่า
let's go
เออ
ก็บอกว่าเอาพี่ไปไหนกันนะบอกว่าไปไปญี่ปุ่นแล้วพี่พี่พี่ชมทำหน้าอย่างเงี้ยพี่ชมทำหน้าอย่างเงี้ยไม่เคย
ไม่ดี
บอกไปสิทำไม เป็นไรโกรธอะไรกันวะ ไม่ต้องโกรธเลย
ไม่ได้โกรธแต่นี้ก็แบบเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นปะ
ก็เลยแบบเซ็ง
เออ
พี่ชาแนลอยู่ไหนก่อน
ชาแนลอยู่ตรงเลยตรงนั้นนะประติมากรรมอัน
ตรงไปนิดเดียวเอง
หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว
นั้นน่ะ
หงุดหงิดทำไม
หงุดหงิดทำไมวะ
ไม่ต้องรีบใช้เงินเงินเดี๋ยวได้ใช้แน่ไม่ต้องห่วง
ไม่คิดว่าเอารองเท้ามาไม่พอ
Chompoo Araya เพื่อนไปห้องไอ้ไปไหนนะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นรองเท้าเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ได้เพื่อน
ไม่ไม่มันไม่มีไซส์เว้ยที่นู่นอ่ะใหญ่สุดก็ส่วนมากก็คือสามเจ็ด
อ๋อเพื่อนสามเก้าครึ่ง
สามเก้าเฉยๆมาก
ขายรองเท้ามึงจำได้มั้ง มี ประติมากรรมส่วนนี้คือทำให้เรารู้ว่าเรากำลังจะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมต้องไลฟ์กันสองคนวะ
พอแล้วเนาะ
ของพลอยพอไปตั้งนานแล้ววะ
พอแล้วแหละ อ๋อสวัสดีค่ะ
จบไปตั้งนานแล้ว
มันควรจะต้องมีไอ้นี่รู้ป่ะ เอา สติ๊ก
ไม่เอาพอแล้ว
พอแล้วถึงขั้นสติ๊กไม่โอเค
สติ๊กเหรอ แต่ฉันมีนะสติ๊กแต่ฉันไม่ได้เอามา
แต่ฉันไม่กล้าใช้ฉันก็
พี่เขาไม่ต้องใจไหมล่ะ
ฉันก็มีสติ๊กแต่ฉันไม่กล้าใช้
นี่นางถามว่าแฟนแฟน
ผู้ชายเขา ผู้ชายเขาแยกแล้วใช่ป่ะ
ผู้ชายไปซื้อโฟมล้างหน้าว่ะ
เอ้า
อะไร
หนูน่าจะไปกับพี่น็อตเลยเมื่อกี้เนี้ยก็เมื่อกี้หนูจะซื้อโฟมล้างหน้าไม่ใช่หรอ
อ้าวเออว่ะ
อะไรเอ่ยสำอางกว่าฉัน <laughs> อุ้ย
ไม่อยากไปซื้อไอ้นี่
นี่คือไลฟ์มันมีหลักฐานนะชมพู่ เราเริ่มกันตั้งแต่หญิงยังไม่ใครเลย
เออ
วันนั้นเห็นป้าตื้อใส่อันสีดำอ่ะ
เอ้ยฉันเอาไม่อยู่จริงๆอันเนี้ยคือเอาไม่อยู่
ยากเหมือนกันนะพี่อันเนี้ย
<laughs> เอาไม่อยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันแอบดูเหมือนคนเจ็บ
ฮะ
คนอื่นเขาเห็นว่าเราบอกว่าเอาไม่
ขา ไม่พี่คริสอันนี้มันเหมือนแอบเหมือนคนเจ็บขา
อ๋อ ใส่เฟือกใส่เฟือกอ๋อใส่เฟือก
เออ นิดนึง
ฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่มีข้อเท้า
แต่ป้าตื้อใส่แล้วดีดีนะ
อ่ะแต่นั้นแกทำได้
น้องบูธก็ดีดีนะ
น้องโบก็ทำได้
เหรอ
เออบอกว่า
อันเนี้ยดี
เหมือนเจ็บขาจริง
ใช่ปะล่ะเหมือนเนาะอันนี้ดีดีนะ
เหมือนเจ็บ แต่อันเนี้ยอยู่มากเลยเป็นยูยูเท่านั้น
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นพหว
พอหอวอจริง
อันนี้ดีดีนะ
เออ
ๆไม่ไม่เราเวลาใส่อ่ะ
พี่เคยอยากเชียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะฟังก่อนเวลาใส่ปุ๊บใส่ในประเทศไทยก็คือเป็นไอขึ้นอ่ะ
นี่คือ เฮ้ย สงกรานต์ดีมากจริงๆเพราะว่ามีรู
เออจริง
ให้น้ำไหลออก
เออจริงว่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นไอขึ้นหมดเลยนะ
ในส่วนของข้าวสารโรด
อืมอืม นี่เดี๋ยวนี้อ่ะ
อยากได้อันที่มันเป็นแบบแรปอยู่
แต่หญิงอยากได้
ส่วนของรองเท้าเงินมา อันนี้ยากจัง
แขนมา
เฉยๆแล้ว
แต่เชิญ
เอ้าอยู่ๆก็ถ่ายเหนียงตัวเองเพื่อ
เอ้าอยู่ดีก็เล่นกับเล่นกับตัวเอง หันไปอะไรวะ ไม่เอาอืม
เป็นยูนะ
อืมอืม อืม
ภาพหายเหรอ
เป็นยูนะเนี่ยดูดิ
ไม่เอาเฟส อืมอืม
แล้วชวนมาทำไมถ้าจะไม่เอาอะไรเลย
ไม่ใช่ก็นึกว่าเออจะมีแฟลชแบบใส่สบายสบา
อื
ย
ม
นี่ทำอะไรอ่ะ
นั่งเช็คอะค่ะคอมเมนต์เมื่อกี้ดูไม่ทันค่ะมัวแต่เมาพวกพี่
อันเนี้ยค่ะอันเนี้ยมีไฟ อันนี้จะเป็น
อุ้ยชมพู่
อ๋อมีไฟ
อ้าว
อ้า
ตอนนี้เหลือแค่สองคู่
ไว้ชาร์จตอนนี้เหลือแค่สองคู่จากตอนแรกบอกด่าเขาว่าใส่เฟือกตอนนี้เป็นยังไงคะ
เดี๋ยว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 ขอขอขอไลฟ์อันนี้หน่อยค่ะ
ขอพี่พี่ขออีก take สอง take สอง
อ๋อ
เดี๋ยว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 
เอาพลอยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม่
คือว่าอันเนี้ย
เอาคนนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
เป็น
อันเนี้ยคือเขาจะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเราก็ปิดได้ก็จะดูเป็นธรรมดา ถ้าเราไปแบบเหมือนไปกลางคืนหรือไปแบบ
นี่ งานขายของนี
อะไรเงี้ยก็
่
เออ
จะมีไฟ แล้วก็จะมีสายชาร์จให้ข้างละหนึ่งอัน ก็คือในถุงก็จะมีแบบสายชาร์จ
เอ้า ทำไมคุณพี่ขายของเก่งๆด้วย
เออ
ไม่อยากจะแนะนำเพราะเห็นว่าถ้า
มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรรู้ปะ
อะไรอะพี่
ติ้วติ๊วติ้วติ๊วติ้วติ้ว
อะไรคือติดติ้ววะพี่
ถ้าเกิดใส่นี่แบบก็คือแบบ
นี่ค่ะขอดูค่ะ ขอปิดแล้วเปิดใหม่ได้ไหมคะ เฮ้ยเทคโนโลยี
แล้วมันกระพริบได้ไหมคะ
มันกระพริบไม่ได้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ได้เหมือนรีบอกตอนเราเด็กๆไม่ได้เหมือนรีบอกตอนเราเด็กๆพักผ่อนอันนี้ชาแนลนะคะ
อ๋อมี step เดียว
ใส่ไปไหนดีอะคะพี่
โอ้ยหนักเวอร์
ก็แบบว่า
เราต้องใส่เราต้องใส่ไปตอนพี่นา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 ดูอะไรเนี่ย
หนักมือ
ต้องต้องลอง
อันนี้เหมือนรองเท้า
พี่น้อยบอกพักก่อนไม่เล่นลูกไม่เล่นพี่น้อยบอกไม่เล่นลูก
หนู
ไม่เล่น ทำไมหมุนทำไม หมุนทำไม
พี่ชายนิ่งมากเลย
นี่มีอะไรนะมีอะไรนะ
ไม่ใช่
พี่น้อยบอกว่าไงนะ
พี่น้อยทำอย่างเงี้ย
จริงๆเหมาะกับคุณชมพู่นะคะไม่รู้ว่า
อู้เป็นคนชมพู่ไปอีก
ไม่รู้ว่ามีหรือยัง
คุณชมพู่คะมันหนักมากเลยค่ะคุณ
คุณชมพู่แม่พี่เดี๋ยวก่อน
คุณชมพู่ลองเล่นดิคะ
สิ่งเนี้ยใส่ไปไหน
ใส่ไปเที่ยวไงที่พี่เขาบอก
ก็แบบเหมือนกับเรา ใส่ไปเที่ยวกลางวันก็ใส่ไปเที่ยวปกติเดิน
เงียบ
ไม่ถามคำว่า
เล่นได้แต่มันอาจจะหนักหน่อยแต่ว่า
ใส่เล่นสงกรานต์จะช็อตตายหรือไม่
คือโดนน้ำได้แต่ไม่ควรแบบอยู่ในที่น้ำท่วม คือคือมันไม่ช็อตมันเป็นเหมือนแบตเตอรี่อยู่ข้างใน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่กลางคืนก็แบบว่าเปิดไฟตอนเราเดินกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เฮ้ยพี่ Cris มาขอลองไม่ไหวแล้วมาขอลองครั้งหนึ่งเอามา
พลอยเห็นไหมหนูชอบบอกว่าคนชอบส่งงานตลกมาให้หนูตัวเองอ่ะชอบงานตลกแล้วก็จะมาด่าคนอื่นได้ยังไง
เออมางาน เออมา งานตลกอย่างเราเราได้เรามักจะได้แต่เราไม่โอเคหรอกเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เราไม่โอเคหรอก
แต่เราขอแบบ โอ้ ที่มันไม่มีเป็นแบบปุ่มที่สามารถไม่ต้องลงไปกดแล้วแบบมันสามารถขยับ
ไม่ได้ค่ะยู
ไม่มีอ่ะ
อุ้ยพลอยจ๋า ของหนูมัน disconnect ไปแล้วจ้ะ
อ้าวมันไม่ต้องไปกด disconnect มันอ่ะ
ยังไม่ได้กดอะไรเลยจ้ะ
หล่อนใช้สัญญาณอะไรกัน
ก็แบบเปิดที่เรา
เฮ้ยมันหนักมากเลยอ่ะ
คือถ้าเราจะลงไปกดเราก็ทำเป็นก้มแบบติดมันสวย
พี่ชม It's so heavy.
โซภาษาอินเดียน มากอยู่
It's like เหมือนคนเจ็บขาปะ
So heavy.
พี่ชมโอ๊ยเจ็บขาจังเลย
ออกมาจากร้านทำเสียงดังนะไปเลย
อ๋อเหรอ นี่ไม่เจ็บนะหนูก็ว่า
แต่ก็จะมีรุ่นธรรมดาด้วยนะคะที่ไม่มีไฟ
ฉันขอแยกตัวไปดูอย่างอื่นก่อน
มาล้อเล่นเรื่องอย่างเงี้ย
คุณชมพู่มีหมวก ที่เป็นที่ใส่คู่กับเหมือนกับเป็น knit knitwear อย่างนั้นหรือยังคะที่อยู่บนรันเวย์
อันนี้เหรอ หมวกอันนี้ใช่ไหม
อันนี้มีแล้วแน่เลยแต่ว่าจะเป็นหมวกแก๊ปอะค่ะ
มีแล้ว หมวกแก๊ปก็มีแล
แก๊ป้ก็มีแล้วมีสองสีเลย
ว
พี่ชมมีทุกอย่าง
เปล่า
อันเดียวก็พอมั้ง
ไม่ไม่รู้ว่าพี่ตั้มพี่ตั้มเอาตัวไหนให้ดูแล้วบ้างก็ไม่รู้
เหลือเหรอพอแล้วมั้ย
น้องตั้มเหรอ
ใช่ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะมันมีตัวน่ารักน่ารัก
ใช่อันนั้นอะดี
อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้ดี
ราคาก็โอเคด้วย
เป็นเป็นมีความบานที่อยู่ต้องการมีความบานแบบที่อยู่ชอบ
อืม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 
ตอนนี้มีเข้ามามีตัวเดียว ที่นี่
ขอลองได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
อ๋อโอเคค่ะ
กลัว
แบบเห็นเห็นไม่หลุดออกจากปากสักที
โอ๊ย ตัวเนี้ยน้องก้องอยากได้
อันนี้น่ารัก
ก้องไฮป์อยากได้ตัวนี้
คงมีแค่ก้องคนเดียวที่เอาอยู่
น่ารักดี
นี่กล้องอะไรอ่ะ
คืออยู่เฉยๆสิคะไม่งั้นมันถ่ายไม่ได้นะคะ เออ
แคมเมราอะไรอ่ะ
นี่ดินี่ดิ
Like her ค่ะ ช่วยไปแต่งหน้าด้วยค่ะทุกคนค่ะ
ไม่ไม่แล้วดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะที่มันง่ายอ่ะมันเป็น
อันนี้มันเป็น compact หรือว่ามันเป็นอะไร
เป็นคอมแพคค่ะ แต่ว่ามันก็มีความแบบ
ก็คือหมายความว่านางนางเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้
มันเปลี่ยนไม่ได้แต่ยูสามารถทำหัวแบบทรงๆอะไรได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนเลน
อ้าว
ทำที่สวยๆก็ได้
ก้องไฮป์โทรมา สงสัยมันดูอยู่แน่เลย
มันเห็นดูไลฟ์อยู่ แล้วมันต้องมาบอกว่าเอาค่ะเพื่อนจัดเลยเอาค่ะอย่างเงี้ย
แน่ๆเลยมันต้องฝาก
เออ
ไม่
ฉันซื้อแน่เลยอ่ะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอ่ะ มีสิทธิ์
มันต้องถามราคาฉันแน่เลยว่ะ
ใช่เท่าไหร่อะคะไอ้ตัวนี้
อันเนี้ย
ถ้าเป็นกางเกง
มาแล้ว กล้อง
กางเกง
กางเกงเท่าไหร่จริงด้วยเห็นไหมพี่ชมเราถูกมากเลยอ่ะกางเกงอันนั้นอ่ะเท่าไหร่
นี่เพื่อนเพื่อนดูอยู่เหรอ
กางเกงคุณก้อง
ใช่ฉันดูอยู่ไง
กางเกงราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะคุณก้อง
รองเท้าไฟคือมีเท่าไหร่นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะคุณก้องค่ะ
รับทุกสีเลยไหมคะ
ไซส์ใหญ่สุดไซส์ใหญ่สุดอะไรคะ
ไอ้ใหญ่สุดอะไร
ไซส์ใหญ่สุดเลย
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเช็คให้แล้วชีก็บอกแล้วชีก็บอกว่าฉันคอมเมนต์ไปแล้วนะคะว่ารองเท้าไฟฉันมีแล้ว
พอดี พอดีเพื่อนพอดีเพื่อนเป็นผู้ชาย
เออ
เออ
Sorry
รองเท้าไฟฉันมีแล้ว
Sorry
ขอแนะนำรองเท้าไฟให้
งานตลกไม่ต้องห่วง Sorry
พี่โอเคเปล่าพี่จะไปเล้าก่อนป่ะ
ค่ะ
เล้าการบินไทยอ่ะ
ประมาณเจ็ดโมง
หรอ
เออเออประมาณนั้นแหละ
แล้ว
ช่วงกี่โมงเที่ยงครึ่ง
เที่ยงเที่ยง
อยากไปด้วยเหลือเกิน
นางดูบอลอ๋อนางดูบอลนางดูบอล
ทำไมคะคุณก้องมีอะไรคะ
คุณก้องแค่อยากมาด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเอ๊ะจังเลยอะทำไมเพื่อนอยู่ด้วยกันหมด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเออเราไม่ได้นัดกันเราเจอกันที่ที่แถว
ก็ไม่ได้นัดกัน นี่ค่ะ
พี่ไปเราใช่ปะคะ
พี่เราบอกไม่ get แล้วไม่ get แล้ว
เล้าไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ไปเลยอะเราอันนี้ไงเนี่ยอันอันที่พ่อกับแม่คริสลงไปอะ
ทุกคนอยากดูรูปพ่อเลย
เนี่ยพี่เดินย้อนไปทางเมื่อกี้เนี่ย
อันลงล่างอันแรกแรกลงประตูพิเศษนะ
ใช่
ได้เดี๋ยวเรา
ตัวเอง
คุณแม่สวัสดีครับพ่อเหรอ
ตอนนี้เหลือไซส์เดียวค่ะคุณก้อง
เหลือไซส์เดียวค่ะคุณก้อง
สามสิบหก
สามหกค่ะคุณก้องค่ะ สวัสดีค่ะ บายนะคะ เอาอะไรคะ
ไบร
คุณก้องคุณก้องทำอะไรอยู่ทำไมคุณก้องถึงมีเวลาดูไลฟ์
ถ่ายหน้าพ่อให้แฟนคลับดูหน่อยค่ะจากพี่ก้องคุณพ่อหนีไปแล้วไงคะ
พ่ออยู่เลาส์ไงพี่น็อตไปเลาส์แล้ว
พ่อไปเราแล้วซึ่งไม่รู้เรื่องงงไปหมดแล้วสวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ
ตลกก้องโทรมาเลยอะ
อ้าววางไปแล้ว ซึ่งมันใช่เลยอ่ะพี่ชมเดาถูกสุดๆอ่ะ
ไปไม่ล่ะเราเลิกรบกวนเขา
เออ อืมไม่ซื้อแล้วยังจะป่วง
อยากแนะนำชุดว่ายน้ำด้วย
เออคือว่ายน้ำไปอีกค่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ เหมือนกันว่าจ๊ะที่อีกถุงนึงก็แบบเดียวกันเหรอ นี่มีคนถามว่าเพจพี่คริสชื่ออะไร สะกดดิ
ชื่อเลยชื่อไอเลย
ภาษาเอ้ยเอ้ย
C R I S
ภาษา
C R I S H O R W A N G ค่ะ
H O
ติดกันป่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะก็ search ใน Facebook ข้างบนแล้ว
ไม่บางทีมันจะมีแบบคล้ายแบบคล้ายๆกัน
เป็นเพจค่ะเป็นเพจเพจมีอันเดียวค่ะ
เพจมีอันเดียว
ตอนนี้ไลฟ์อยู่เข้าไปดูได้
แล้วแล้วพอยคือเราไลฟ์กันทำไมสามคนวะอีกแล้วอะ
ตลกดีไงยิงใส่กันตลอดยิงยิงยิงเข้าไปอย่างเงี้ย
เพื่ออะไรวะ
อ้าวเขาบอกว่าเสียงหายว่ะ
วันเนี้ย วันเนี้ยเนี่ยบอกให้
เออ
พี่คริสหนูซื้อ เอส เจ็ด มาแล้วนะ
เออ
อ่าซื้อ เอส เจ็ด มาแล้วพี่พี่คริสอยู่ Embassy ใช่ป่ะฝากซื้อเคสหน่อยฉันบอกได้ค่ะได้ได้ได้เดี๋ยวไปซื้อให้ฉันเดินแบบมั่นหน้าเข้าไปเลยนะปุ๊บพี่คะมีร้านโทรศัพท์ร้านเดียวใช่ป่ะร้านคอมพิวเตอร์ร้านเดียวเดินไป เอ่อมีเคส iPhone เอ้ยมีเคส เอส เจ็ด ไหมคะ น้องคะนี่ iStudio ค่ะ ประตูอยู่นู้น
โอ้ยพี่คริสผิดค่ายเด้อ แซดมากพี่สาวเรา
ก็เลยโอเคค่ะไปเลิกรบกวน
ไปไป
อ่ะอ่ะอ่ะคุณแม่เอามือปิดลำโพงไม่ได้เอามือปิดลำโพง
เขาเถอะ
อ่ะ ไปก่อนละ สนุกกันหอมปากหอมคอ จะสนุกอะไรกันนักกันหนา
เอองง
พอละ
พอละ
เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ แค่นี้นะ อ่ะ ฉันเห็น reflection ของคอหอวออยู่ตรงนั้น
Reflection คืออะไรวะ
reflection คือ
เราก็ต้องมี reflection สามคน
เงา
Who is the girl
ไปเร็ว
I see
เร็วเร็ว
อ๋อ แค่นี้นะ
มาอีกแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ้ยมาอีกแล้ว
คุณพี่มาหลาย
ไปก่อนนะ แค่นี้แหละ